สวัสดีครับวันนี้สิมากินตำปลาหมึกครับ ตำปลาหมึกกับปูอัดครับ ก็ได้อาหารกินเลยครับคนกินกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามผมนะครับบ่พลาดคลิปต่อไปครับ กินเลยครับ แซ่บๆเมืองครับ ครับ ไม่ได้ครับก่อนนี้ไปกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามผมครับบ่พลาดคลิปต่อไปครับคลิปหน้าผมจะไปกินหยังให้มึงขาติดตามมันครับคลิปนี้สวัสดีครับ